มีคำคมดีๆมาฝากกันเช่นเคยจ้าวันนี้จาก ของท่านอาจารย์ธวัฒน์คณิตกุลนะคะจากสหปฏิบัติเอ่อก็เป็นคำคมที่ น่าจะนำไปขบคิด ได้ดีทีเดียวเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเจนจิก็เป็นคนที่อดทนในการรอคอยไม่ค่อยได้เหมือนกันคือยิ่งไปรออะไรนานๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวันๆเนี่ยเจนจิก็จะหงุดหงิดค่ะแต่พอได้ได้มาอ่านบทความนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นคำคมที่ดีทีเดียวเลยคำคมก็มีอยู่ว่าการรอคอยคือการฝึกจิตถ้าไม่หงุดหงิด จะได้ผลของการฝึกจิตจากการรอคอยนี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคำคมเนี้ยมันเข้ามา ทำให้เราประทับใจและทำให้เรารู้จักที่จะรอคอย มีความอดทนที่จะรอคอยในทิศทางที่ดีขึ้น เอาจริงๆนะคนรุ่นเก่าเนี่ย เขาสามารถฝึกจิต ฝึกจิตได้แบบ ไม่ซัดส่าย จิตนิ่งจริงๆก็เลยทำให้เขาจิตสงบ เขามีอารมณ์ที่ไม่ซัดส่ายจริงๆมันก็จะทำให้เกิดสมาธิก่อดีหรือว่าสามารถอดทนรอได้โดยไม่หงุดหงิดทีนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามา มากมาย ในการใช้ชีวิตความอดทนของคนรุ่นใหม่มันก็เลยถดถอยลง น้อยลงลงไปกลายมาเป็นความไม่ได้ดังใจพอไม่ได้ดังใจก็ทำให้หงุดหงิดแล้วอะไรตามมาล่ะโรคไบโพล่าเอ่ยโรคซึมเศร้าเอ่ยโรคแพนิคเอ่ยมาโดยไม่รู้ตัว คำถามต่อมามันก็คือแล้วเราจะฝึกจิตแบบไหนอ่ะถึงจะทำให้ไม่เกิดโรคเหล่านี้ขึ้น สามารถรอคอยสามารถมีความอดทนได้มากในการรอคอยนี้ เหมือนเดิมค่ะถ้าคุณไม่อยากเป็น อี บี เอ ภาษาไทย คำพ้องเสียงอ่านว่า อีบ้า ก็ควรที่จะเริ่มฝึกฝนและก็ฝึกฝืนที่จะพัฒนาตัวเองเจนจิพูดบ่อยๆเนาะพัฒนาสี่เนาะมีพัฒนากายพัฒนาศีลพัฒนาจิตและพัฒนาปัญญา นำสี่อย่างเนี้ยพัฒนาสี่อย่างเนี้ยนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องและเหมาะสม แล้วแน่นอนคุณก็จะได้ มีการฝึกฝนที่ดีและมีการฝึกฝึกฝืนที่ดีแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะ